สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ กับบรรยากาศ หมอกลงครับ อันนี้ถือว่าควายแล้วนะ ประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงนี่ยัง ยังจะมีหมอกลงหนักอยู่ครับ แต่นี่ก็พอเข้าไปยังมาหันในห้วยแต่นะ หมอกลงเต็มหมดแล้วครับ พอมาหันดอยแล้ว บนดอยจ้างนี่ น่าจะ บรรยากาศดีอยู่ครับ ใครจะมาแอวก็มาได้ครับช่วงนี้ อากาศตอนเช้าๆนี่มันแค่ สิบสี่สิบห้าองศาครับ อากาศดีขนาดครับ มาก็จะได้ยินเสียงธรรมชาติครับ เสียงนก นกกวิดครับนี่ บรรยากาศดีครับ เขาก็เริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วนี่จะจัด ลวดครับ เดินไฟ เดินไฟใส่ลวดสักกำก่อน เพราะว่าแม่มอง แม่มองจะร้องครับ ลองของ ก็มีงัวสองสามตัวครับ ที่มันชอบมุดลวด ต้องจัดให้สักหน่อยครับ หน้าหนาวก็เป็นช่วงฟ้าหลังฝนครับ นกก็มา ยื้อกินข้าวละ นกนะครับ ทีนี้ หน้ามันตายละได้เนี่ยนะ นกก็น่าจะมาคอนที่ผมนี่แหละ แสงแดดเริ่มออกแล้ว หมอกมันลงหนาครับ ช่วงเจ้า ถ้ายังจะกางเต็นท์นอนนี่ต้องมี พยางคุ้มหลังคาครับ คุ้มหลังคาเต็นท์ไว้ อันนี้เปียกหมดครับ <coughs> ช่วงเจ้านี่หมอกมันลงนัก วันนี้ก็จะตัดหญ้าแพงโกล่าให้มันหมดไปเลยครับ หมดจากในแปลงไปเลย แล้วก็จะ เอาเวลาไป ตัด หญ้าเนเปียครับ <coughs> น้ำในห้วยก็ยังเหลือนักอยู่ครับเนาะ ไหลมาตลอดเวลา อื้อหือ <coughs> เวลาหญ้าแพงโกลาที่มันมีน้ำขังนี่มันจะบ่ค่อยงามครับ แต่มันก็บ่ตายนะ มันจะบ่งาม <coughs> คนเฒ่าคนค้างน้ำมาทุกที่ครับ ผมก็เลยค้างไปทั้งหมด เหลืออยู่น้อยนึงครับ วันนี้ก็จะตัดให้กินหมดเลย โดยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่ควายครับช่วงนี้ งัวนี่บ่ค่อยได้ฮื้อแล้วครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะให้ กินด้วยกันนี่ครับ ควายจะเอาเข้าไปทางในพุ่น แล้วก็งัวจะอยู่ข้างนอก ว่าถ้าล่อมลวดแล้ว มันก็บ่ลึกแล้วครับ มันก็มาโตลวดแล้ว เดินไซเหี่ย จบข่าวเลย <coughs> ขออนุญาตต่อกันครับ เสร็จแล้วครับ สายลวดเส้นนี้จะ เดินมาจาก หิม หิมห้างตรงนะครับ ผมจะวาง วางหม้อไฟไว้ที่ปุ่นเลย กระแสไฟ เวลาเดินลวดเส้นเดียวมันพออยู่แล้วครับ มันไม่ได้ล้อม ไปไกลแต่ว่า แต่เขาก็ต้อง คอยดูครับนี่ เวลาเนี่ยอย่างมันปาด สายเขาก็ต้อง เคลียร์ออกครับ ม่านไฟมันจะหัวลงไป มันก็จะความแห้งมันจะลดลง <coughs> นี่ ต้องคอยเช็คครับ นี่ก็ พลาสติกรุดไปละ ต้องห่อใหม่ครับ แต่ผมจะเดินแค่ ช่วงแรกๆครับ ตอนที่ปล่อยควายออก จริงๆต้องห่อให้ดีนะ ถ้าห่อบดีไฟมันจะหัวครับ แก๊กแก๊กแก๊กเอานี่แหละ <coughs> มันบ่มีอันตรายต่อคนและสัตว์ครับ ไม่ต้องกลัวมันครับ ตอนนี้ก็จะเชื่อมสายมา นี่เดินมาครับ แล้วก็ปลายสายก็จะใช้สายยางครับ ใช้สายยางใหญ่กว่านี้ก็ได้ เอาแค่เป็นชนวนครับ ชนวนกันไฟ กันไฟหัว อ้อมมาแล้วก็ปันปิก แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ข้อดีของควายก็คือ เวลามันเล็มหญ้ามันจะมาขี้ใส่แปลงหญ้าครับ ผมจะปล่อยควายเข้านี่ทุกวันครับ เป็นติดแล้วครับ แล้วก็ตัดหญ้าแพงโกลาให้นี่ ตัดหญ้าแพงโกลา ตัดหญ้าเนเปียครับ แปลงนี้ก็ใกล้จะหมดละ มันจะบ่ขี้ใส่เลยควาย แปลงหญ้ามันก็สะอาดครับ แต่ว่ามันก็จะบ่ได้ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายไป ช่วงนี้มันยังมีน้ำหมอกน้ำเหมยอยู่นี่ หญ้ามันก็จะยังแตกยอดอยู่ครับ เหลือหญ้าฝั่งนี้ครับ หญ้าเนเปียฝั่งนี้ ฝั่งปุ้น แล้วก็เหลือให้น้ำน้อยหนึ่งครับ แถวนี้นี่ตัดไปหมดละ ตอนนี้ก็จะเป็นหญ้าลูซี่ครับ ออกเม็ดครับ เสียดายมันครับ เพราะว่ามันหลงเหลือมาจากน้ำท่วม ก็เลยว่าล้อมไว้ครับ บ่ให้งัวให้ควายเข้าไปกิน มันออกหน่วยครับ ทยอยออกมาเรื่อยๆครับพวกนี้แม่นหมดเลยหญ้าลูซี่ แถวนี้มันโดนน้ำท่วมหมดแล้วครับ เอาดินมากบหมดแล้ว นี่ครับ ออกเม็ดมาแล้ว ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ ก็น่าจะแน่นขึ้นแหมในปีหน้าครับ งัวควายชอบเล็ม ตะปุ้นก็นักครับ แม่นหมดเลย เหลือจากน้ำท่วม ถ้าน้ำบ่ท่วมจะงามกว่านี้ครับ แต่ก็ยังดีอยู่ที่มันเหลือครับ หลังจากน้ำท่วม นี่ก็เป็น หญ้าเนเปียที่เหลือจากน้ำท่วมเหมือนกัน สภาพครับเนาะ เละเทะหมดเลยแปลงเนี้ย ดีที่เป็นหญ้านะครับ ถ้าเป็นข้าวนี่ไม่ได้กินละ เป็นหญ้างัวควายยังได้กินอยู่ เป็นข้าวโพดเป็นข้าวเหลือแล้ว ซ้ำปุ๋ยแป้งเหี่ยนี่เจือกับแป้งเหี่ย ขาดทุนยับแน่นอนครับถ้าเป็นข้าวโพด นี่ก็แหมสักที่สองตีดก็ตัดได้แล้วครับเพราะมันใกล้จะดอกละต้องตัดออก ก็เป็นสภาพ ที่หลงเหลือจากน้ำท่วมครับ เก็บออกมาได้ครับ มันทับถมกันหมดเลย <coughs> นี่ก็คงต้องรอครับ รอให้มันฟื้นสภาพก่อน สักเดือนสองเดือนครับ คงจะได้ตัด นกเขามาลงกินข้าวแล้ว แถวนี้นี่เป็น หญ้าแพงโกล่าครับ มันใบมันบกคม มันก็พยายาม แตกหนอแตกก่อไปเรื่อยๆครับนี่ พอคล้ายๆหญ้าไซแต่เป็นหญ้าแพงโกล่าหมดเลย ถ้าน้ำมาท่วมตัดได้แล้วครับ เพราะว่าผมตัดไปก่อนแล้ว สู้ชีวิตกันนะครับหญ้าแพงโกล่านี่ แม่นหมดเลยครับหญ้าแพงโกล่า แตกเขือแตกเถาออกไปแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวมันก็เต็มพื้นที่ครับ พอเต็มปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะตั้งต้นขึ้นมา ตอนนี้มันจะคุ้มพื้นที่คุ้มดิน ก็ยังได้น้ำได้ความชื้นอยู่ <coughs> ก็ยังดีครับที่มันเป็นหญ้าครับ เดี๋ยวจะได้เกี่ยวทั้งนี่ลงไปครับทั้งบนลงไป ว่าทางนี้นี่แก่กว่า เม็ดเต็งหมดครับ <coughs> แต่ก็มันเต่าด้วย เวลาเต่าที่หนูจะชอบครับ ใจเครื่องเกี่ยวก็บ่ได้ เครื่องตัดก็บ่ได้ ต้องน่าจะเกี่ยวมือครับ แต่ให้ยาวๆสูงๆนั่นน่าจะใจเครื่องได้อยู่ มันจะทุนแรงไปครับ น้ำไหลจากในห้วยนี่ก็นักอยู่ครับ ถ้าเกี่ยวนี่เซ็ตอาจจะถ้ามีพันหญ้าก็จะลงหญ้า แพงโกลาไปเลย เพราะว่ามันได้เข้าน้อยเดียวครับ เกี่ยวเสร็จก็ น่าจะเอาไปรวมกับตังบนบน ห้องเมืองยังก็ ปุดหมดแล้วครับห้องเมืองฝาย ปุดหมดแล้ว เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยนะครับ โน่นนี่ก็ เป็นเศษซากที่เหลือจากหนูกินแล้วนี่ที่มันขึ้นมานี่ เกี่ยวเกี่ยวไปให้ควายควายก็กินหมดครับ ต้นเขานี่ แหมสัก สิบกว่าวันน่าจะได้เกี่ยวแล้วครับนี่ ก็ไว้ปะกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนควาย ออกมาแล้วดูว่ามันจะ ตอนไหนลึกก็จะโดนไฟครับ แล้วมันก็จะจำไปแหมสักวางหนึ่งครับ มันก็จะเข้าใกล้ลวดเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ สวัสดีครับ